สวัสดีค่ะ <coughs> โอ้ย สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคน สวัสดีทุกๆคนเลยค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วเนาะค่ะ พามากินก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง เตี๋ยวเส้นมาม่า ปรุงมาเรียบร้อยแล้วล่ะ ชิ้นหมู จะ 11 โมงแล้วพี่น้อง เพิ่งกินข้าวเช้า หิว กินเสร็จแล้วก็จะไปซื้อไอติม ไอติมมากิน มากินกับเค้ก เมื่อวานแฟนเฮ็ดเค้กแอปเปิ้ล พอดีมื้อนี้ลูกหลานเราสิมากินกาแฟกับเค้กอะนะ ฉลองงานแต่งงานอะนะ เพราะว่าบ่ได้จัดปาร์ตี้เนาะจ้ะ เขาบ่ให้จัด แซ่บ ทรงมันสิสูงไปจ้ะ เส้นมาม่านี่ใส่มาม่าฝรั่งพี่น้อง เส้นมันใหญ่แล้วก็แข็ง ต้มน้ำร้อนแล้วก็เทใส่ คือมาม่าไทยเฮาบ่ได้เด้ บ่สุก เส้นบ่สุก จะต้องเอาลงไปต้มในหม้อ เส้นมันใหญ่ ลูกชิ้นหมูนี่ทำเองค่ะ เฮ็ดเอง ขี้มูกมา จะมาดื่มกาแฟล่ะ จะมีเค้ก เค้กเฮ็ดเอง เค้กแอปเปิลเฮ็ดเอง แฟนเฮ็ดแล้วก็มัฟเฟิล มัฟเฟิลนี่ก็ซื้อแป้งสำเร็จรูปมา เฮาแค่มาผสมกับน้ำซื่อๆ แล้วก็ใส่เตาผึ้งบ่ เขาเอิ้นเตาเฮ็ดมัฟเฟิลนะ แล้วก็จะมีอาหารไทยเป็นปอเปี๊ยะ ปอเปี๊ยะเนื้อ ครัวไทยเฮ็ดมื้อวานนี่ค่ะ ปอเปี๊ยะเนื้อส่วนมากเขาบ่ค่อยเฮ็ดขายกันเพราะว่ามันแพง คันเฮ็ดขายก็ต้องขายในราคาสูงอะนะ มีตีนไก่นำเด้อพี่น้อง ที่ว่าไปได้ตีนไก่มากิโลนึงนั่นแหละค่ะ ต้มอะ แซ่บ มื้อนี้ทรงอากาศดีอยู่ สองมื้อก่อนนี่ฝนตก มันบ่ได้ตกแบบ ตกลงมาเทื่อเดียวแฮงๆบ่แม่นซั้นเดะตกแบบตกเบิดมื้อตก ตกพอให้รำคาญน่ะนึกออกบ่ ตกแบบปรอยๆอะ แต่คันออกไปยืน5 นาทีก็เปียกจั่งซี้นะ เบิดมื้อเบิดวันสองมื้อ มามื้อนี้บ่ตก แดดออก ส้มน้ำส้มพี่น้อง น้ำส้มสายชู อยู่บ้านแบบ ที่ใส่ก๋วยเตี๋ยวมันเบิดน่ะนะ ก็มีแนะน้ำส้มแบบว่า 35% เราเอามาผสมน้ำเอา แต่ว่าบ่เผ็ดก็น้ำหูน้ำตาไหลอยู่เด้ แซ่บ ตีนไก่ เปื่อย แต่งงานเสร็จแล้วก็จะเฮ็ดวีซ่าตัวใหม่พี่น้อง พอเราเฮ็ดวีซ่าใหม่แล้วก็เราก็สามารถ มีชั่วโมงเรียนได้ เพื่อนบ้านอยู่ฝั่งทางพู้น ฝั่งทางเกาะอะ เขาไปตัดไม้เฮ็ดฟืน เตรียมไว้หน้าหนาว ไปตัดแบบไหนดูเนี่ย เขาจะตัดแถวนี้แหละ บ่เข้าใจคือกันว่าต้นไม้ที่ว่ามันอยู่ตามเขาตามหยังเนี่ย เคยถามแฟนอยู่ว่าเฮา คันว่าเฮาอยากได้เฮาไปตัดได้บ่ แฟนบอกว่าบ่ได้คือกัน มันก็มีกฎหมาย คล้ายๆ คำว่าลักตัดเอา หรือว่าตัดต้นน้อยๆ คนบ่เห็นก็ตัดได้อยู่ แต่คันว่าเป็นพื้นที่ของเจ้าของ เป็นต้นไม้ของเจ้าของจั่งซี้ เฮาก็ไปตัดได้ตลอด เพราะว่ามันเป็นของเฮาเองแม่นบ่ล่ะ คือบ่ก็ คันฮู้จักเจ้าของที่ที่เขามีต้นไม้จั่งซี้ เฮาก็ไปถามซื้อเขาได้ในราคาถูก เพราะว่าซื้อฟืนอยู่เมืองนอกมันก็แพงเด้พี่น้อง ซื้อฟืนก่อไฟอะ อยู่นอร์เวย์บ่มีหยังหลายดอกค่ะพี่น้อง มีต้นไม้ ปลูกต้นไม้ไว้เฮ็ดฟืน แล้วก็มีไฮ่ ไฮ่นี่เฮ็ดสำหรับปลูกหญ้า ปลูกหญ้าเอาไว้ให้สัตว์ที่เขาเลี้ยง บางที่ก็จะปลูก เขาเอิ้นหยังวะ มันบ่แม่นข้าวอะ บ่แม่นข้าว แต่ว่าเขาปลูกเอาไว้กิน ไว้กินกับโยเกิร์ตนะ มันเป็นเม็ดกลมๆ เออ บ่ถืก เขาจะปลูกนั่นกะ ตีนไก่ข่อยแซ่บที่สุดในสามโลกพี่น้องเอ้ย กินยามใดก็แซ่บยามนั้น น้ำมันก็แซ่บ จบแล้ว ข้าวมื้อเช้า อาหารเช้า ค่ะ แวะมาทักทายกันเนาะค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ก็อยากไปตกปลาอยู่เด้พี่น้อง <laughs> นะ ให้งานปาร์ตี้จบก่อนค่ะ ครอบครัวเขาจะเริ่มมา นัดไว้บ่าย 3 ประมาณบ่าย 2 ครึ่ง ครัวไทยก็สิเริ่มทอดปอเปี๊ยะค่ะ ทอดปอเปี๊ยะค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ แล้วพ้อกันใหม่นะคะ บ๊ายบายจ้า